สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
แล้วก็สวัสดีพี่พงษ์ด้วยนะคะ วันนี้ค่ะทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ มีโอกาสส่งมอบรถให้กับลูกค้าอีกหนึ่งท่านค่ะ ขออนุญาตสอบถามพี่พงษ์ค่ะ พี่พงษ์คือพี่พงษ์นาดูนะคะ
ได้ครับ
เป็นรถบ้านมือสองนั่นเองอ่าแล้วก็วันนี้มาออกรถกับทางโชว์รูมของเราค่ะ
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะ ออกรถกับทางพี่รัตตี้
ก็โอเคครับการบริการเป็นเยี่ยมครับ ทำก็สะดวกไว
อืม
อ่า มีบริการส่งแต่ผมว่ามาเองดีกว่าจะได้มาดูโชว์รูมโชว์รูมด้วยครับผม
อืมแล้วการยื่นไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ง่ายนะครับสำหรับน้องเขาจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างครับ คือภายในหนึ่งอาทิตย์ผมมารับรถได้เลย
อืมขอสอบถามเชิงลึกนิดนึงค่ะ
ครับผม
คุณพี่ประกอบอาชีพอะไรคะ
อ๋อผมเป็นเป็นรถมือสองครับอยู่ต่างจังหวัดครับผม
อ๋อ อย่างที่บอกไปเลยอื
ครับ
ม เป็นเต็นท์รถมือสองค่ะ ใครที่สนใจรถมือสองก็แนะนำพี่พงษ์นาดูนกันด้วยนะคะนี่
ได้ครับได้ครับ
แล้วขายให้อีกด้วย แล้วก็ <laughs> การต้อนรับบรรยากาศภายในโชว์รูมเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับดีมากครับน้องก็ต้อนรับดีทุกคนครับที่นี่ครับ
แล้วตัวรถเป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้ได้สัมผัสได้ดูแล้ว
โอ้ อย่างชอบเลยครับอย่างชอบเลยมาถูกใจเลยครับ สวยครับ
อืม
<laughs> อย่างชอบเลยครับยอมรับครับสวยครับเป็นความใฝ่ฝันที่ว่าอยากได้ฟอร์ดมานานละเพราะแต่ก่อนสมัยก่อนผมเคยอยู่กับเจ้านายเคยใช้รถฟอร์ดสี่คูณสี่นะผมชอบตัวนี้ ก็เลยเออแฟนก็อยากได้ก็เอาโอเคจัดฟอร์ดอ่าได้ได้สมใจแล้วครับ และแต่งให้อย่างสวยนะครับ
อืมเนี่ยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเสียงค่ะ จากลูกค้าค่ะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางโชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่พงษ์นาดุลด้วยนะคะ
ครับผมครับผม
ขอบคุณพี่เชษฐ์ด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม ดูแล้วน่าจะได้มาอีกไวๆนะเนี่ย